ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກາບສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານ ພົບພໍ້ກັບຊ່ອງນ້ອງອາເນີຍຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ມີບຸນບ້ານນາບໍ່ພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ້ອງອາເນີຍກໍພານ້ອງອາເນີຍມາເນາະ ຫຼິ້ນໝາກສະໄລເດີ ເດັກນ້ອຍຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ສາວຫົວແຕກພີ່ນ້ອງ ຜູ້ <laughs> ເພິ່ນຢ້ານ ເພິ່ນບໍ່ເຄີຍເຫັນເນາະ ເດັກນ້ອຍຫຼາຍກະດອກກະເດຍ. ແມ່ນ້ອງອາເນີຍຢ້ານແຕ່ເຂົາຕຳເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກສຽງຕູ້ສຽງເພງເນາະ ເຂົາເປີດໝາກສະໄລເດີ ແລ້ວກະມີສຽງເພງເດັກນ້ອຍເອີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ເດັກນ້ອຍເຕັ້ນເນາະ ມັນນວມ ອັນນີ້ກໍໄດ້ ໂອ້ ເດັກນ້ອຍຫຼາຍຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງກິກກີ້ກັບນ້ອງບຸມบี้ ຈັກຢູ່ໃສ ໂອ້ໂຫ ເດັກນ້ອຍ ປ້າ ພີ່ນ້ອງ ເດ້ນ້ອງກິກກີ້ພຸ້ນ ນ້ອງກິກກີ້ພີ່ນ້ອງ. ເດັກນ້ອຍຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ້ານນາບໍ່ເນາະ ເມືອງໄຊພູທອງ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ ສຽງຕູ້ສຽງເພງພີ່ນ້ອງ ສະໜັ່ນຫວັ່ນໄຫວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ຄືງານບຸນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ນ້ອງອາເນີຍກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເອົາ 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 ຕຳລູກ ເອົາລູກພະ ຂໍໂທດຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງ ເຂົາແລ່ນມາຕຳນ້ອງອາເນີຍ. ອາດຳນ້ອຍ ເກັບປີ້ເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ? ອໍ ຄົນຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ນ້ອງແກ້ມບຸ້ມຈັກຢູ່ໃສ ເຮົາຫຼຽວຫາກໍບໍ່ເຫັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂພດໂພ ເດັກນ້ອຍເຂົາມ່ວນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບບ 3-4 ປີມານີ້ບໍ່ໄດ້ມີງານບຸນເນາະ ຫາກະຊິມີ ພີ່ນ້ອງແກ້ມບຸ້ມພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງອາເນີຍກັບນ້ອງກິກກີ້ໄປເລີຍ <laughs> ມາຫົວແຕກກະຫຼິ້ນນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ໄປລູກ ບໍ່ໄປ ມັນສູງ ຢ້ານ ຢ້ານລູກບໍ່ຂຶ້ນ ບໍ່ ມັນສູງ ດູເຂົາໄຫຼລົງມາພຸ້ນ ປ້າດພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ້ອງອາເນີຍໃຈຕົກໃຈຫາຍແລ້ວເດັກນ້ອຍ ເກັ່ງຂະໜາດພຸ້ນ ສຸດຍອດເລີຍ ເຂົາເຈົ້າຫຼິ້ນພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ຂອງມ່ວນເດັກນ້ອຍແລ້ວຄະແນນນີ້ເນາະ. ຈັບນ້ອງລູກ. <laughs> ມາຫົວແຕກກະຍ່າງໄປຍ່າງມາຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຄົນຫຼາຍເພິ່ນບໍ່ເຄີຍເຫັນ. ໂອ້ ສາວຫົວແຕກພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ນ້ອງອາເນີຍກະເຕັ້ນ ປ້າດ ພີ່ນ້ອງ ໂອ້.
ว้าว ลูกกู โอ้ย มื้อนี้น้องอาเนยมาขึ้นเครื่องน้อยเลยพี่น้อง คนบ่หลายบัดนี้ ตัวใหญ่น่ะคนหลาย เขาตำเพิ่น ตำกันกับลูกเจ้สายแดกพี่น้อง <laughs> ขึ้นแล้วลูก ขึ้นแล้ว เอาน้อง เอาน้องมานั่งเต่าพี้
ลุยหลังกันไปครับ ไม่ต้องแคร์สื่อใดๆ ฮะ
น้องอาเนยนั่งหยังอันนี้
อันนี้จ้า แล้วใจลบแล้วพี่น้องเอ้ย ใจลบ
ใจลบแล้วตำคนหลายตัวนั้นนะ โอ้ย เฮามันบ่เห็นเครื่องตัวนี้ ถ้าเห็นตัวนี้ก็สิพามาเล่นตัวนี้จ้ะเนาะ
ใจลบแล้ว
ขึ้นลูก ขึ้น ขึ้น
แล้วก็นั่ง แล้วก็นั่งมา
ย่าน ย่าน <laughs> ใจลบแล้ว โอ้ เด็กน้อยกันพี่น้อง เครื่องตัวน้อยก็หลายอยู่
ทักทายผู้ชายหล่อ ทักทายผู้ชายสวยนะครับ ผู้ชายสวยเหมือนกับวิทยาศาสตร์นะครับ ถ้ามีโอกาส
ตอนนั้นน้องแท็กตำเนาะ แม่น้องเนยกับผัวน้องแท็กเลย คือตำน้องแล้วนี่ คือตำน้องแล้วนี่ เขาบอกเหมือนร้านตัวเอง จึ้ง เฮ้อ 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 ลูก ระวังเด้อลูก แท้ๆ พี่น้อง เพิ่นระวังย่านเขาตำ เห็นบ่ เห็นคนแล่นมาก็เลี้ยวเบิ่ง อาม พาน้องขึ้นเทิงอะไรลงมาดูอาม อันนั้นคือ อ๋อ สาวดุยเด็ดอะผู้บ้าทู ดุย ดุย เออ ดูเขาสิไหลลงมาเด้อลูกเด้อผู้ ขึ้นได้ไหมลูก ขึ้นน้ำดุยได้ไหม ซ้อม ซ้อมผู้ดุยสิไหลลงมา ดุย ดุย อ้าทู ขึ้นได้ไหมอาม อยากขึ้นได้ไหมลูก โอ้ สาวดุยเหื่อแตกเหื่อแตนพี่น้องเอ้ย เมื่อยแฮงแล้วบ่ โอ้ย เขากะบืนเลยเล็กน้อย เขากะจับเกาะขึ้นแหละ <laughs> ขึ้นลงละ <laughs> สาวหัวแตกอยากนอนแน่พี่น้องเอ้ย ระวังเด้อน้องนาดเด้อเขาแล่นมาตามได้นี่เขาลงมาทางนั้นน่ะระวัง โอ้เล็กน้อยพี่น้องเอ้ยไล่ลงมาอีกเลยโอ้เทิงโอ้ โอ้ยสาวหัวแตก โพ่น <laughs>
แน่แน่มันแน่มันแน่มันเกิดมาต้อง
ป้า เด้อ
นี่มันนี่มัน
มาตั้งแต่พันลานเต้นพี่น้อง นั่นนั่นระวังนะลูกถือกันเด้อนั่น นั่นแล้วไล่ลงมาน่ะ ขึ้นนั่นนี่แหละอาม น้องเนยก็อยู่นี่เนาะน้องแทกก็นั่งอยู่คือแบบนี้เลยพี่น้องนี่สักลงมายามใดเห็นนั่งขมุกอยู่เทิงพุ่นเพราะว่าโคมลานไปเลย เขาไล่กันจะไล่กันยังบ่ฮู้
เอาลิ้นสไลเดอร์ก็แบบนั้นแล้ว
แม่นไล่กันพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
ปูปูปูดู
ผู้สาวโดยป้าตัว ม่วนขนาดเลย เต้นลูกเต้นเต้นเต้น
ปูปูลุยขึ้นแล้วปู ลุยขึ้นแล้ว
เต้นละเต้นลูกเต้น แต่พาเพิ่นมาเล่นพี่น้องเอ้ยเพราะแต่เกิดเพิ่นบ่เคยเล่นจักเทื่อพาเพิ่นมา ห้วยคอยเด้อลูก โอ้ลบเด้อลบเด้อเขาเล่นเข้ามาทางนี้น้องนัดลบไปอยู่รักกันนะพุ่นเออ เออเออ เออ แล้วมองดูอย่ามอง ต่างคนต่างบอกกันออกอย่ามาตามแม่นะลูกโอ้ แต่ละคน หมอนี่มันบ่ไหวคือหมูหมอยาเนอะ ต้องอย่างว่าพี่น้องเด็กน้อยเขาม่วนกัน
อันนั้นก็ย่านพ่อนึง
เตรียมรบเตรียมรบเด้อเขาจะลงมาอีกแล้วยืดบ้างลูกยืดบ้าง อันนี้ออกเด้อว่าสั่นดุยดุยลงมาเลยผู้
โอ้ยนั่งนี่เฮา
พูน
บ่บังคมบัวดอกขนาดอยู่
ซ้อมตามเด้อ เอามาคมกันดึงไว้โลด น่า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 
โอ้ โบเสือเป็นขาด
อุ้ยบ่เสียขาเลยบ่ลูกข่อย
มัดผมมัดผม
คนฮู้ ป้าพี่น้องเอ้ย
เออเพิ่นเอิ้นบอกพ่อเพิ่นว่าเนย
เออไผ
อีลอย ลอย มากับไผ ให้แม่เขาน่ะ
เออ ได้แม่มากระนังกับ
โอ้ เห็นแต่พ่อมันซะดอก
สาวหัวแตกมานั่งลี่พี่ก็ต้องนาดย่าน
เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง
<laughs> เมื่อยแล้วบ่ลูก อยากนอนแล้วร้านเจ้าหน่อยพาเมื่อเนาะ
เอ๊ะตึงดู เอ๊ะตึงดู
น้องอาเนยใจลบใจหายพี่น้อง ผู้สาวดุยขึ้นเลยพี่น้อง <coughs> หลานอ้าวหมอนี่น้อยโอ้โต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 
กล้องอะไรเห็น
โหขึ้นนี่เลยพี่น้อง ว้าแก้มบุ้มกับไปตามกันแรกกับเขาคนลายทางนั้นเนาะคือบอกมาเล่นตัวนี้เนาะแก้มบุ้มนี่เนาะ โอ้ซาดุยขึ้นเลยพี่น้องสาแดงแดงนะ ซาดุย
วิ่งขึ้นเทิงเลยนะ
ทำได้ดุยสิลงมาเลยลูกผู้
ถ้าเบิ้งดูสิลงมา
ผู้ปตีลังกาอยู่เทิง ลงมาลงมาดุย ลงมาให้เนยบ้างแน่ ทึมบู หมอหน่อย
โอ้ย
เมืองสตีก้นมึงลูกพระนี่ ผมซาดุยลงมาเลย ชึ่ง พี่น้องคลิปนี้ก็ส้มมาพักควรจะขอลาพาจากพี่เทนเดอร์พี่น้องเด้อผักเบิ่งผักส้ม
โอ้นั่นเองกับมวนคือกัน
น้องอเนยต่อไปเด้อพี่น้องสบายดี
งามงามงาม
เลยเลย
ยิ้มหวานยิ้มหวานน้ำบ๊ายบายน้ำบ๊ายบายน้ำ
ตาแดงๆกันน้อง เล่นเหยาะกับน้องแกบุมพี่น้องเอ้ย